รอยไทยไอเดีย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รอยไทยไอเดียวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมตามรอยรสชาติอาหารไทยแท้ๆ แต่เราจะเสริมแล้วก็เติมไอเดียใหม่ๆให้คุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราจะทำมัสมั่นเห็ดเต้าหู้ทอด นี่เห็ดหอม ออรินจิ แล้วก็เห็ดฟางนะคะ แล้วเราจะใส่ผักอีกสองชนิดนะคะ อันนี้เป็นมันเทศหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเต๋าแล้วก็ต้มให้สุกนะคะ อันนี้จะเป็นองุ่นสีแดงค่ะ ขณะนี้น้ำมันร้อนแล้วนะคะคุณผู้ชม เราจะทอด เห็ดนะคะ ทั้งสามชนิด ทอดเร็วๆด้วยน้ำมันร้อนๆนะคะ ในขณะที่เรารอเห็ดทอดอยู่นะคะ จะนำน้ำแกงมัสมั่นของรอยไทยใส่กระทะหรือก็หม้อก็ได้นะคะ หนึ่งกล่องใหญ่ เมื่อเห็ดสามอย่างทอดของเราเหลืองน่ารับประทานแล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน น้ำแกงเดือดพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะนำเต้าหู้ทอด ซึ่งเป็นเต้าหู้ขาวนะคะ ทอดกรอบลงไปก่อน มันเทศหวานหอม แล้วเราก็จะนำองุ่นสีแดงใส่ลงไปด้วยนะคะ เติมลูกกระวานนะคะ หอมๆลงไปอีกนิดนึง เมื่อน้ำแกงแตกมันได้ที่นะคะ คุณผู้ชม เราจะตักน้ำแกงแล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยลงจานก่อน แล้วเราจะนำเห็ดที่เราทอดไว้นะคะ เรียงรายอยู่ข้างบน โรยหอมเจียวแล้วเป็นอันเสร็จนะคะ มัสมั่นเห็ดเต้าหู้ทอด จานใหญ่น่ารับประทานมากเลยค่ะ เอาละค่ะ พบกับรอยไทยไอเดียได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เราจะมีไอเดียเก๋ๆให้คุณผู้ชมได้ลองไปทำกัน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ